บักจ้วด บักจ้วดกับนกป่าครับ เสียงน้อย บักจ้วดกำลังดึงอยู่ครับ นกป่าอยู่เถียงครับ อยู่กิ่งตะวันออก ต้นตะโก นกป่านั่งใส่ขนเฉยอยู่ครับ ไม่ยอมขยับ เสียงนกป่าเสียงน้อยครับ เสียงฮ้องๆ เรียกกระชากกระชากนิดนึงครับ ผมนั่งอยู่ไกลประมาณสัก 40-50 เมตรนี่แหละครับ กับต้นนกต่อ ต่อไว้ต้นตะโกครับ นกป่าก็อยู่ไม่ไกลเลยครับ ห่างเพนียดจักเมตรหนึ่งนี่แหละ มีอารมณ์แล้วครับนกป่า นกป่ามีคารมอยู่ครับ คารมพอฟัง เรียบร้อยแล้วครับ เหยียบแล้วครับ เรียบร้อยครับ เจ้าจวดจัดให้แล้วครับ เดี๋ยวไปชมตัวกันครับ ไปดูตัวกันครับ เหยียบค้อนช่วงเที่ยงไปหาบ่ายครับ บักจวด นับ 6 แต้มครับ นี่ครับ ผมใส่ค้อนเดี่ยวๆอย่างนี้ครับเนี่ย ใช้เวลานานหน่อย จะได้เห็นคารมนกป่าครับ กิ่งก็ประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวเอาลงมาให้ดูครับ นี่ครับตัวตนของเฉลยครับ ดูเฉลยตัวนี้ครับ มีนามันถึงคูกิ่งนักเหลือเกิน ขยับเป็นคู่ครับ นักเรียกนักคู่ ดูสอยคอเอาครับ สอยคอหนาคอยก นะครับ เสียงเล็ก แต่สุดจัดครับตัวนี้มีคารม ฟังชัดๆ นั่งไกลๆระยะ 40-50 เมตรครับ ไม่ผิดตัวแน่นอนครับ คันโยนก็ดังก้องดีครับ แต่เวลาคู่นี่จีมีเสียง เขาเรียกว่ามีแหบมหาเสน่ห์ครับ เหมือนเจ้าแหบมหาเสน่ห์ผมเลย เวลาคู่ แต่คันโยนชัดเจนครับตัวนี้